ครับก็เดี๋ยววันนี้จะพาเข้ามาชมห้องนะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่อยู่ชั้นเจ็ดนะครับ โครงการ The Key อุดมสุขนะครับ ก็พอเข้ามาในห้องครับ ก็จะพบกับพื้นที่ที่เป็นห้องนั่งเล่นก่อนนะครับ ส่วนแรกเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นตู้เก็บรองเท้านะครับ เราสามารถวางรองเท้า ในตู้นี้ได้ แล้วก็สามารถเก็บของ เครื่องใช้ต่างๆในตู้นะครับ ก็จะมีจุดที่เอาไว้แขวนร่มแล้วก็เก็บของเครื่องใช้ต่างๆ อันนี้ก็จะเป็น built-in ที่มาจากโครงการนะครับ จะเป็น built-in ของ Modern Form นะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นจุด ซักล้างครับ ก็จะมีเครื่องซักผ้าของ Samsung ที่เป็นฝาหน้ามาให้นะครับ แล้วก็จะมีจุดที่เอาไว้เก็บพวกเครื่องอุปกรณ์ซักผ้าต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีตู้ข้างบนให้ก็เก็บของได้นะครับ เก็บเป็นตู้เก็บยาเก็บของใช้ทั่วไปนะครับ แล้วก็ในห้องเราจะแถมตัวตู้ที่เป็นเฟอร์ลอยตัวมาให้นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการก็สามารถเอาออกได้นะครับ ผมขออนุญาตให้ดูส่วนครัวครับ ก็จะมีตู้เย็นมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยี่ห้อซัมซุงนะครับ ภายในตู้เย็นก็จะประมาณนี้นะครับ มีระบบทำน้ำแข็ง เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นงานระบบครับ ตัวระบบไฟก็จะอยู่ในตู้นี้เนาะ อ่า ทีนี้ตัวเคาน์เตอร์ครัวนะครับ ก็เป็น built-in มาให้เหมือนกัน นะครับ ก็จะมี อ่างล้างจานมาให้นะครับ มีไมโครเวฟแถมมาให้แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็อาจจะเอาไว้เก็บของ ทั่วไปนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหาร แห้งต่างๆนะครับ เนี่ยเป็นเคาน์เตอร์ไว้วางของได้ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับเก็บพวกจานช้อนส้อมนะครับ มีตัวเรา ที่เก็บจานให้เรียบร้อย นะครับ ก็ประกอบอาหารเล็กๆน้อยๆได้ง่ายๆนะครับ อาจจะไม่เหมาะกับการ ประกอบอาหารชุดใหญ่สักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะใช้นั่งทำงานหรือรับประทานอาหารได้ มีเก้าอี้มาให้เรียบร้อยนะครับ ก็มีโซฟาแบบนั่งได้สองคนนะครับ ก็ตอนนี้เรามีผ้าคลุมโซฟาอยู่ถ้าไม่ชอบลายนี้ก็สามารถเปลี่ยนลายได้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นมุมจากห้องนั่งเล่นเป็นวิวนะครับ ก็จะเห็นว่า วิวค่อนข้างดีเลยครับ ไม่มีอะไรบังเลยนะครับ เพราะเนื่องจากคอนโดที่นี่เป็น low rise เนอะ แล้วก็อันนี้อยู่ชั้นเจ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยรอบๆเนี่ย เนื่องจากมันใกล้สวนหลวงรเก้าก็จะไม่มีตึกสูงที่สามารถสร้างได้มาบังนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีอะไรมาบล็อกวิวนะครับ ซึ่งจากจุดนี้เรามองลงไปแล้วก็จะเห็นยอดของต้นไม้ใหญ่ภายในโครงการนะครับ แล้วก็ถ้าชะโงกลงมานี้ก็จะเป็น ในส่วนของสระว่ายน้ำนะครับ ของโครงการ ก็สำหรับผมถือว่าเป็นห้องที่ค่อนข้างวิวดีนะครับ แล้วก็เราก็มีม่านที่เป็น ม่าน สองชั้นมาให้แล้วนะครับ เป็นม่าน สำหรับ blackout ถ้าต้องการจะห้องมืดนะครับ แต่กรณีที่ เราต้องการให้ตัวห้องเนี่ยมันมีความ soft เราสามารถติดม่านโปร่งเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชั้นได้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นชั้นวางทีวีนะครับ ก็จะมีตู้อยู่ภายในนะครับ สามารถขออินเทอร์เน็ตขึ้นมาที่นี่ได้โดยอินเทอร์เน็ตก็จะมีของ เอ ไอ เอส กับของ True นะครับ มีแอร์มาให้แล้วในห้องนั่งเล่นนะครับ ขนาด เก้าพัน บี ที ยู นะครับ ซึ่ง เพียงพอนะครับ เพราะว่าห้องฝั่งนี้ไม่ไม่ร้อนเลยนะครับ ไม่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 โดนแดดเลยนะครับ ก็จะอยู่แบบค่อนข้างเย็นสบายนะครับ ขออนุญาตพามาดูในส่วนของห้องนอน นะก็จะมีแอร์ให้อีกหนึ่งตัวนะครับ ขนาดเดียวกัน โดยที่เราก็จะมีเตียงนอนมาให้แล้วนะครับ ใต้ที่นอนเราก็จะมีกล่องเก็บของให้นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ชั้นวางของที่หัวเตียงนะครับ พอเปิดส่วนที่เป็นระเบียงออกไป ก็มีการ เป็นงานระบบนะ แล้วก็มีติดตะข่ายกั้นนกให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องทำเพิ่มนะครับ ทีนี้ ขออนุญาตมาดูในส่วนของ ตู้เสื้อผ้าครับ ตู้เสื้อผ้าที่นี่ก็ค่อนข้างใหญ่ นะครับเปิดให้ดู ก็ จะจะย้อนมาทางนี้ดีกว่า จะได้เห็นชัดๆ นะครับ ตู้เสื้อผ้า ให้ดูชัดๆนะครับ ก็จะค่อนข้างใหญ่นะครับ อยู่ได้ประมาณสักสองคนสบายๆนะครับ ก็มีชั้นให้นะครับ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า built-in ให้ อันนี้ก็จะเป็นมุมของโต๊ะเครื่องแป้งครับ โดยที่ตรงนี้เราก็สามารถเก็บของได้นะครับข้างบน ปิดก่อน ก็เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำครับ ห้องน้ำก็จะมีกั้นโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อยเนาะ โดยที่อันนี้ก็จะติดเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีสุขภัณฑ์แล้วก็มี ในส่วนของ อ่างล้างหน้าให้นะครับ เราสามารถติด rain shower เพิ่มได้ นะครับ ตรงนี้ น้ำก็ค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับ เพราะว่า ห้องนี้อยู่ชั้นเจ็ดนะครับ ก็จะได้ปั๊มน้ำที่ส่งลงมาช่วยด้วยนะครับ ส่วนการกั้นทั้งสองโซนก็จะเป็นผนังกระจกขนาดใหญ่ครับ เพื่อเพิ่มความโปร่งโล่งของห้องนะครับ เราสามารถที่จะ ติดในส่วนของที่เป็นม่าน บังแสงเพิ่มเติมในห้องนอนได้นะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเรานอนตอนกลางคืนเนี่ย เราจะตอนเช้ามาเนี่ยถ้าเราไม่อยากเราไม่อยากตื่นเร็วก็จะมีม่านในการบังแสงให้นะครับ ก็ ห้องนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ